สวัสดีค่ะสวนตั้งสินนะคะ วันนี้จะมาผ่าผลมะริดให้ทุกท่านชมนะคะ วิธีการผ่านะคะ ผ่าได้หลายแบบเลยค่ะ แต่ว่าทางสวนเราก็จะผ่ามาคล้ายๆกระท้อนนะคะ คือผ่าง่ายเลยค่ะ ทานง่าย ๆนะคะ พอเราผ่ารอบอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็อย่าเพิ่งดึงออกนะคะ เพราะว่าน้องจะดึงยากนะคะ เนื้อมันจะติดกับเมล็ดให้เราทำกันบิดก่อนนะคะ บิดแบบนี้ได้เลยค่ะ หมุนๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆแงะดึงออกอย่างนี้นะคะ ผลก็จะสวยเนื้อก็จะสวยไม่เละนะคะค่ะ ตรงกลางนี้นะคะจะเป็นเมล็ดนะคะ เม็ดจะทานไม่ได้ค่ะ หนึ่งผลจะมี สี่ถึงแปด เม็ดนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด เม็ดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเราจะกินเฉพาะเนื้อนะคะ รสชาติจะหวานมันนะคะ กลิ่นไทยๆเย็นๆ หอมมากๆเลยค่ะ เราก็ทำกันตักแบบนี้ได้เลยค่ะ น้องจะมีความนิ่มนะคะ ถ้างอมดีนะคะ แต่ว่าถ้างอมไม่ดีน้องจะมีเนื้อที่แน่นหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่างอมก็จะมีเนื้อที่นุ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมละมุนมากๆเลยค่ะ คือเราก็ทานเนื้อแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เมล็ดนะคะ วิธีการเพาะเรานำเมล็ดตัวนี้นะคะ แคะออกล้างให้สะอาด แช่น้ำคืนหนึ่งห่อกับผ้าชื้นๆนะคะ อุณหภูมิของเม็ดต้องชื้นตลอดอย่าปล่อยแห้งนะคะ ถ้าแห้งน้องจะเสียนะคะ แล้วก็รากจะไม่งอกอัตราการงอกจะไม่ดีค่ะ แต่ว่าถ้าชื้นๆนะคะ น้องจะชอบค่ะ แล้วก็อัตราการงอก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆ สี่ห้า วันก็เริ่มมีรากออกมาแล้วนะคะ แต่ทางสวนจะไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งความยาวก็จะเหมาะสมที่จะลงถุงค่ะ คือการลงเมล็ดถ้าเราลงเมล็ดที่สั้นนะคะ กว่าน้องจะแตกมาเป็นยอดหรือว่าเป็นใบนะคะ มันจะใช้เวลานานหน่อยอาจจะเกินเดือนค่ะ แต่ว่าถ้าเราลงช่วงที่เม็ดเริ่มยาวหน่อยนะคะ ก็ประมาณเกือบเดือนน้องก็จะเริ่มแตกใบคู่ค่ะ แล้วก็วิธีการฝังนะคะ ไม่ต้องฝังลึกนะคะ ฝังแค่ครึ่งเมล็ดหรือว่าเสมอเมล็ดก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ดินตามบ้านตามสวนได้เลยค่ะ พอน้องเริ่มแตกใบเราก็รดน้ำปกตินะคะ ใช้ถุงยาวหน่อยเพราะว่ารากน้องลงลึกนะคะ ถ้าลูกค้าจะปลูกขอสักฟุตหนึ่งนะคะ สู้หญ้าสู้แดดได้ก็จะดูแลง่ายค่ะสำหรับท่านใดนะคะ อยากได้ผลมะริดพันธุ์ไทยนะคะ หน้าสวนมีให้ชิมทุกวันตลอดทั้งปีนะคะ หรือว่าจะสั่งไปทานนะคะ เราก็มีจำหน่ายทุกวันเลยค่ะ ผลละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งผลมี สี่ถึงแปด เม็ดอย่างที่แจ้งนะคะ หลักๆจะเน้นเพาะเมล็ดนะคะ ต้นกล้าเมล็ดจะเพาะจากเมล็ดหมดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะโค่นหักเลยค่ะ น้องจะมีรากแก้วที่ลงลึกมาก แล้วกิ่งน้องนี่จะเหนียวจะแข็งมากๆ ปลูกแล้วร่มเย็นเขียวขจีตลอดทั้งปีเลยค่ะ ปลูกประมาณ สี่ถึงห้า ปีน้องก็จะมีผลอร่อยให้ทานนะคะสำหรับท่านใดสนใจผลเมล็ดพันธุ์ไทยนะคะ สั่งซื้อทาง เฟซบุ๊ก ต้นเมล็ดสวนตั้งสินได้ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ